สวัสดีครับผมอูซีสังกรเพชรเกษมเก่าหนึ่งซอยลุงบ้านอ้อมน้อยสมุทรสาครศูนย์เก้าสี่เก้าสามแปดสองหกหนึ่งสามอ่ะมาเบิ่งงานเกรดซี่เกรดขี้ห้ายเกรดหยาบที่สุดก็มูขี้ห้ายแห้งกับงานเกรดนี่เบิ่งเอาครับแท็กซี่ปลดป้ายงานซี่งานขี้เลนี่ครับงานตำหนิหลายครับเบิ่งเอานี่ครับเป็นงานตัวถือที่สุดในอูประมาณนี้เลยรอบนอกขอบในครับเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดให้กับประมาณนี้ครับงานประมาณนี้อันนี้พยางเขากั้นไว้ให้อยู่แล้วนี่นี่นะครับเรื่องนี้ข้างในอีหยังเขาก็ลือให้อยู่จังซี่ละประมาณนี้แหละครับความสวยงามก็ได้พอประมาณอยู่ครับได้พอประมาณอยู่เห็นว่าตามซอกตามหยังเขาก็จัดการให้ดีอยู่ครับไผสิว่างามมันงามโลดเพราะว่างานเกณฑ์นี่ขี้ลายที่สุดแล้วล่ะเนาะแผงหลังเขาก็เฮ็ดให้อันนี้แท็กซี่ปลดป้ายนะครับเด้อแท็กซี่ปลดป้ายรถไผก็เบิ่งเอาเด้อนี่ไอ้หยังวะสุมหัวว่าซั่นผมจำบ่ค่อยได้ครับรถมันหลายบางคนถามมารถผมหอดไสแน่เฮ็ดหอดไสแน่แล้วเอาตรงๆผมจำบ่ค่อยได้อีหลีถ้าว่าท่านก็โทรมาถามก็ได้เด้อครับเด้อเพราะว่ามันรถมันหลายแห้งอะนะเบิ่งนี่แหละผมก็ลื้อกระถอดให้ได้ประมาณนี้แหละครับเบิ่งภายในตามซอกตามหยังแน่ถ้าใครอยากเฮ็ดงานสีก็ทักมาได้ครับงานสีผมนึงก็มีแต่เกรด ทู เค ครับสีพื้นสีหยัง สอง เค เบิดเลยครับ สอง เค มี สี่ หนึ่งกับ สอง หนึ่งเด้อของผมเป็นระบบ สอง หนึ่งเด้อครับเด้อสอง หนึ่งแห่งซ่าฟังให้ดีเด้อเป็นระบบ สอง หนึ่งวันระบบ สี่ หนึ่งความสวยงามก็ประมาณนี้แหละครับถ้าในคัดสีใครสิว่าบ่งามก็แล้วแต่ผมก็บอกเลยว่างานเกรดซี่งานเกรดหยาบที่สุดในอูโอเคครับ